สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้เราพามาหาหน่อไม้อีกแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นหน่อไผ่ตงดำ โอ้กล้องสั่นนิดนึงนะคะ จะได้ไหม สั่นตามแรงเราที่ออกแรงตัดหน่อไม้ นี่ไง ได้แล้ว โอ้ยหน่อสวยๆ เป็นไงคะ น่ากินเนาะดูสิ ไปหากันต่อ เจออีกสองหางนะคะทุกคน ตัดเอาเลยค่ะ เก็บเอาไว้เดี๋ยวก็กินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะคะ ขอตัดก่อน คิดว่าจะไม่มีนะ เพราะว่าฝนไม่ตกมาหลายวัน เอ้ย มีดคมไหมเนี่ย ไม่คมเลย เอ้ย สั่นมากเลยกล้อง เราไม่ได้เอาอะไรมาวาง ถึงวางมันก็ตั้งไม่ได้ เพราะว่าพื้นมันไม่เท่ากัน โอ้ ขออภัยนะคะ มีดเราจะหัก เขาบอกว่า ไอเนี้ย คายเขาเยอะมากเลย โอ้ตายแล้ว มีดเราเอาออกไม่ได้ นี่ไง ตัดสูงขึ้นมาอีกหน่อย ตัดนี้ได้ นี่ ได้แล้ว เป็นไงคะ ตัดอีกอันนึง เอาไปให้หมดนะคะ ยังไงก็ได้กิน เอาไปฝากเขาด้วย โอ้ นี่ค่ะ สองหางเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะ ผลงานของเราวันนี้ และนี่ก็เป็นผลงานของเราวันนี้นะคะ ได้มาก็พอทานอยู่นะคะ พอรับประทาน จริงๆแล้วก็หน่อไม้ก็มีอีกเยอะนะคะ แต่เราไม่ได้หานะ เพราะว่าอยู่ข้างถนนอายเขาด้วยค่ะ มีแม่ค้าตั้งแผงขายกับข้าวอยู่ข้างถนนก็เลยอายเขา <laughs> พอดีว่าท่อน้ำมันก็กว้างด้วยแหละ ก็กระโดดข้ามไปกลัวว่าจะตกท่อขาหักอะไรประมาณนี้ เพราะเคยกระดูกแตกแล้วเพราะว่ากระโดดข้ามท่อน้ำนะคะ เราก็เลยเอามาเท่านี้นะคะสำหรับหน่อเล็กนะ อันนี้หน่อใหญ่เราก็เข้าไปได้มา3หาง มันก็ขนาดพอกินนะคะ พอแกงพอทำอะไรได้นะคะ แล้วก็จะทำหมกหน่อไม้นะคะ พอดีว่าแกงหน่อไม้บ่อยแล้วล่ะ ก็เลยจะทำหมก โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็ ลากันไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะคะ ก็ ไปหาหน่อไม้มากินกันนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ